สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับตัวนี้นะครับ นี่ Lenovo Projector หนึ่งร้อย เอส นะครับผมก็เป็นโปรเจคเตอร์ไซส์ที่แบบมินิพกพาได้นะครับ หรือจะตั้งเอาไว้ที่บ้านก็ได้เช่นกัน ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผมมี Wi-Fi ในตัวมีบลูทูธในตัวที่สำคัญก็คือเขามีระบบปฏิบัติการที่เป็น Android อยู่ในตัวด้วยนะครับ หมายความว่าคุณซื้อมาปุ๊บ เปิดขึ้นมาคุณต่อเน็ตอินเทอร์เน็ตบ้านของเรานะครับ Wi-Fi ปุ๊บคุณสามารถใช้เนี่ยดู YouTube Netflix อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องหาอะไรมาต่อเลยเพราะเขามีระบบปฏิบัติการในตัวแล้ว แต่สมมุติถ้าคุณอยากจะต่อนะแบบเอามือถือมาต่อก็เป็นมือถือที่เป็นส่งภาพออกได้ด้วยนะ หรือว่าโน้ตบุ๊กหรือพวกอุปกรณ์เล่นมีเดียเขาก็ทำได้นะ เพราะว่าเขามีตัวพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็มีลำโพงในตัวด้วยนะครับไม่ต้องหาอะไรมาต่อเพิ่มเลยคือแบบตัวเดียวจบจริงๆนะครับคือแบบแทนที่คุณจะไปซื้อทีวีใช่ไหมคุณสามารถซื้อตัวโปรเจคเตอร์ตัวเนี้ยไปใช้แทนได้เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าการใช้งานจริงเป็นอย่างไรบ้างครับ ให้ดูก่อนนะครับ คือซื้อมาเขาจะมีตัวโปรเจคเตอร์กับขาตั้งนะ เดี๋ยวผมถอดตัวโปรเจคเตอร์แยกออกมาให้ดูก่อน นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าไซส์เนี่ยพกพาได้อยู่นะครับผม แล้วก็ออกแบบมาสวยมากเลยนะครับมินิมอลสุดๆ สมมติคุณไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ย คุณก็สามารถเอาตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยยัดใส่ท้ายรถไปได้เลยนะ เพราะว่ามันขนาดแบบมินิอ่ะไม่เกะกะเลย ข้างล่างเขาก็จะมีตัวที่เป็นฐานยางมาให้แล้วนะ เอาไว้วางกับโต๊ะจะได้แบบไม่ลื่นแล้วก็ไม่เป็นรอยด้วย ส่วนลำโพงเขาจะอยู่ด้านข้างสองข้างนะครับเนี่ยจะเห็นว่าเป็นช่องๆอยู่นะครับผมอ่าในตัว แล้วก็ปุ่มควบคุมจะมีแค่ข้างบนนะครับผมเป็นปุ่มเปิดปิดเท่านั้นเลยมีแค่ปุ่มเดียวเลยนะครับผมการทำงานส่วนใหญ่จะใช้การกดที่รีโมทนะครับผมแล้วก็พอร์ตต่างๆอยู่ด้านหลังนะครับผมก็ตัวขวานะครับอันนี้จะเป็นพอร์ตสำหรับเสียบไฟของเขานะครับซึ่งเขาจะมีนี่อะแดปเตอร์มาให้แล้วนะครับผมแล้วก็จะเห็นว่าตัวหม้อแปลงเนี่ยเขาจะแยกกับหัวปลั๊กนะครับผมทำให้หัวปลั๊กมันไม่หนักก็ทำให้เวลาเสียบปลั๊กเนี่ยสะดวกนะครับผมแล้วก็มี ยู เอส บี ช่องเต็มมาหนึ่งช่องนะแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ อันนี้เป็นช่องหูฟัง สามจุดห้า นะครับแล้วอันนี้ที่เป็นกระจกดำๆเนี่ยจะเป็นตัวที่สำหรับรับตัวเซ็นเซอร์รีโมทครับผมส่วนขานี่เขาแยกมาเป็นอีกกล่องหนึ่งนะก็ขาเนี่ยดีมากเลยครับตัววัสดุเนี่ยคือเป็นโลหะทุก กับทั้งชิ้นนะครับผมแล้วก็ด้านล่างก็จะมียางเหนียวๆมาให้เอาไว้วางกันลื่นแล้วก็กันเป็นรอยด้วยแล้วก็ตรงที่ต้องเอาโปรเจคเตอร์มาวางเขาก็จะเป็นยางเหนียวๆเอาไว้กันเป็นรอยเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็เราสามารถปรับมุมขึ้นลงได้โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับเพราะเขามีตัวเนี่ยเป็นลูกบิดมาให้แล้วแล้วก็มันหน้าตาดีมากนะเดี๋ยวประกอบร่างกันให้ดูเรียบร้อยครับนี่ก็ฉายขึ้นผนังแล้วต้องบอกว่าภาพให้มาเนี่ยดีมากเลยภาพคมเลยนะครับแล้วก็ถือว่าสู้แสงได้ดีด้วยนะเพราะว่านี้ผมก็ฉายในห้องที่มันไม่ได้มืดมากตัวนี้เขาก็จะมีตัวระบบที่เป็นเรียกว่าปรับโฟกัสแล้วก็ปรับขนาดอัตโนมัตินะอย่างเช่นถ้าผมไปเขย่าน้องเล่นอย่างนี้นะครับนี่ก็จะเห็นว่าเขานี่ทำการปรับโฟกัสใหม่เองแล้วก็ปรับตัวเรียกว่ามุมสี่เหลี่ยมคางหมูให้เลยนะครับซึ่งเพี้ยนว่ะไม่ดีสิอ่านี่นี่มาแล้วเดี๋ยวเขาไปตัดทิ้งนี่ครับเรียบร้อยเห็นไหมตรงเป๊ะเลยดังนั้นไม่ว่าจะไปวางที่ไหนเดี๋ยวเขาก็จะปรับให้ตรงเราไม่ต้องไปนั่งเล็งมุมเอาเองเราไม่ต้องไปนั่งว่าต้องตั้งให้ตรงนะครับแล้วก็แล้วก็อย่างที่ชอบก็คือว่าเขามีการแบบว่าหลบสิ่งกีดขวางเองด้วยนะระหว่างปรับเนี่ยมีอย่างผมเนี่ยมาบังเขาอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะปรับโฟกัสก่อน อ่ะรอสักครู่เนาะนี่ครับผมเขาก็จะปรับลดขนาดแล้วก็เห็นไหมหลบตัวผมอัตโนมัติเลย อันนี้คือเจ๋งมาก ดังนั้นเราไปใช้ที่ไหนก็ได้นะเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งจะได้กลับมาไซส์ปกติเนาะไซส์จออยู่ประมาณร้อยนิ้วประมาณนี้นะครับการควบคุมก็ใช้รีโมทเนี่ยครับผมก็เป็นรีโมทธรรมดาธรรมดาเนาะไม่ได้มีอะไรหวือหวาเท่าไหร่นะครับน่าจะคุ้นเคยกันดีใครใช้พวกโปรเจคเตอร์ที่เป็น Android น่าจะคุ้นเคยกับรีโมทหน้าตาแบบนี้ดี ใช้แบตที่เป็น สาม เอ สองก้อนนะครับผมง่ายๆเลย เปิดเข้ามานะครับก็จะเห็นว่าเขามีแอปดังๆเนี่ยลงมาให้เลยนะครับ Netflix Prime Disney Plus YouTube อะไรพวกนี้นะครับก็สามารถใช้เข้ามาดูได้เลยนะ แต่ขั้นแรกเดี๋ยวเราไปดู Setting กันก่อนเลยนะครับ ก็กดมา Setting นะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือต่ออินเทอร์เน็ตนะครับผมตัวนี้ก็เป็น Wi-Fi นะ ซึ่งตัวนี้รองรับทั้ง Wi-Fi ห้า แล้วก็ Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับครบเลย แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมใครที่จะต่อพวกหูฟังบลูทูธอะไรพวกนี้นะครับก็ผ่านตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีภาษาด้วยนะครับ คือตัวนี้ผมตั้งภาษาอังกฤษไว้ก็จริง แต่ว่าเขามีภาษาไทยให้เลือกนะครับ เราก็สามารถเข้ามาแล้วก็เลือกภาษาไทยกันได้เลยนี่นะครับภาษาไทยก็เมนูต่างๆเป็นภาษาไทยใช้งานได้ แต่ผมต้องบอกว่าที่ผมไม่ใช้ เพราะว่าการตั้งค่าบางอย่างภาษาไทยแปลมั่วมาก ผมก็เลยเลือกภาษาอังกฤษดีกว่า มันเข้าใจง่ายกว่า เมนูน่าสนใจนะครับที่ทำได้ก็จะมีตัว Manual Focus นะครับผม แล้วก็ตัวนี้มี Digital Zoom ด้วยนะครับ ก็คือ Scaling เข้าไปอีก แต่ต้องปิดพวกข้างล่างนะครับ จะมี Keystone นะครับ ก็คือตัวที่ปรับตัวสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเองนะครับ ให้จอมันตรงนะครับ ก็เราสามารถตอนแรกเปิดมาเหมือนจะปิดอยู่ต้องมาเปิดนะครับ ตัวนี้ก็จะคือปรับอัตโนมัติเวลาเราเปิดเครื่อง อันนี้จะปรับอัตโนมัติเมื่อเราย้ายตัวเครื่องไปที่ไหนก็ตามนะครับผม แล้วก็ตัวนี้อันที่สาม อันนี้จะเป็นตัวที่ผมเล่นไปก่อนหน้านี้ก็คือถ้ามีสิ่งกีดขวางแล้วเขาจะฉายหลบให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อันนี้ Screen Fit ก็คือเขาจะฉายฉายให้มันแบบขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่มันแบบว่าพอเหมาะอัตโนมัตินะครับ คือดีมากนะครับผมก็แนะนำว่าเปิดให้หมดแบบนี้เลยสะดวกในการใช้งานนะครับแล้วจะมีตัวเลือกที่เป็นตัวซอสนะครับ ก็คือเลือกได้สมมุติเราอยากได้ภาพจากที่อื่นที่ไม่ใช่ตัวระบบของเขานะครับ ก็มีทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ ทั้ง ยู เอส บี เลยนะครับผม แล้วก็มาดู about system กันนะครับผมตัวนี้เขาใช้ระบบที่เป็นตัว ซี ยู ไอ Smart Projection นะครับ ก็คือเป็นระบบที่ทาง Lenovo ทำเองนะครับผมก็พื้นฐานจะเป็นตัว Android เก้า ครับ มีแรมมาให้สองกิกะไบต์นะครับ พื้นที่อยู่ สามสิบสองกิกะไบต์นะ ถือว่าให้พื้นที่มาเยอะมากนะครับ ก็คือสามารถลงแอปได้เยอะเลย หรือว่าคุณยังสามารถแบบว่าจับหนังโยนใส่เข้าไว้ได้เลยนะครับ เผื่อเวลาไปในที่ที่ไม่มีเน็ตก็คือไม่ต้องหาอะไรมาต่อเพิ่มดูจากตัวเขาได้เลยนะ ถือว่าให้ที่มาเยอะจริงๆนะครับผม มาดูการใช้งานกันนะครับผมก็หน้าเขาจะมีหน้า home นะครับ ก็จะมีแอปต่างๆให้ดู แล้วก็มีแนะนำตัววิดีโอต่างๆด้วยนะครับ ถ้าเราลงแอปอะไรไว้ แล้วก็จะมีหน้าแอปนะครับ ให้เรามาดาวน์โหลดแอปเพิ่ม เขาก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ต่างๆนะครับ แล้วก็มีแอป iOS Cast ก็คือสามารถ cast ภาพจาก iOS แล้วก็มี Miracast นะครับ สามารถ cast ภาพจากตัว Android ได้เลย แต่อันนี้ต้องบอกว่าเขาไม่ใช่ใช้ตัวระบบของ Google นะครับผม ถ้าใช้เป็นตัวที่เป็นไฟล์ Amazon File นะครับผม อย่างเช่น ถ้าผมเนี่ยผมเข้ามาที่ผมรู้คือผมเข้าตัว Firefox แล้วจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยเขาจะมีคำประกาศบอกว่า Firefox ได้ End of Support ของ Amazon Fire ที วี ผมก็เลยรู้ว่าอ๋อพื้นฐานด้านหลังเนี่ยมันมีการแชร์กับตัวไฟล์อยู่นะครับ จะไม่มีตัว Google Play Store มาให้ แต่เขาจะมี App Store ของเขาเองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถกดเข้ามาดูได้นะ ในนี้ก็มีแอปแบบค่อนข้างเยอะนะ ให้ดูนะครับ ก็จะแอปแบบแอปดังๆ อะไรมีครบเลยนะครับผม Plex ก็มี Disney Plus นะครับ ที่ผมดูก็คือแบบมีแอปเยอะเยอะเลยแหละครับ มีแอปดังๆ อะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะให้ดูนะครับ ก็มีแอปเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ Firefox วี เค ยังมีเลยนะ แต่ที่เขาไม่มีก็คือพวกแอปที่มันเป็นแอปของประเทศไทยใช้กันแบบเฉพาะในแบบที่ดังเฉพาะในไทยหรือดังในเฉพาะฝั่งเอเชียนะครับ อย่างเช่นพวก Mono หรือว่า Viu วี ที วี อะไรพวกนี้นะครับ Bilibili อันนี้ผมจะไม่เจอนะครับผม แต่ก็เราสามารถดาวน์โหลดที่เป็น เอ พี เค มาติดตั้งเองได้นะครับผม แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือใช้ตัวนี้ผมแนะนำว่าให้มีเมาส์ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีเมาส์เนี่ยการใช้งานจะลำบากนิดนึง เดี๋ยวผมให้ดูอันเนี้ยผมเก็บเอาไว้เพื่องานนี้เลย สมมุติผมเข้า Chrome นะ แล้วถ้าผมไม่มีเมาส์เนี่ย ผมจะไม่สามารถพ้นหน้านี้ไปได้ เพราะผมไม่สามารถกด continue ได้ ผมกดรีโมทยังไง continue ก็ไม่มา ผมจะต้องต่อเมาส์เท่านั้น ซึ่งผมก็จะใช้เมาส์ที่เป็น dongle ยู เอส บี นะไปเสียบ พอต่อเมาส์ก็จะเห็นว่ามันมีรูปรูป cursor ขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะ ก็จะสามารถกดปุ่มต่างๆ ได้สะดวกกว่านะ ผมก็แนะนำว่าถ้าคุณจะใช้โปรเจคเตอร์ตัวนี้มีเมาส์ก็จะสะดวกดีนะ แต่พอมีเมาส์เนี่ยมันก็จะมีปัญหาหนึ่งก็คือ พอมีเมาส์แล้วผมไม่สามารถ back ได้อะผมมันไม่มีปุ่ม back มันไม่มีตัวที่มันเป็นตัวควบคุมให้มันมีแต่ลูกศร ดังนั้นใช้ที่ดีคือต้องมีทั้งรีโมทและมีทั้งเมาส์สำหรับ Netflix นะครับก็จะมาพามาดูตัว ดี อาร์ เอ็ม ของเขานะเป็นสิ่งที่คนน่าจะสงสัยกันเยอะ ตัวนี้ ดี อาร์ เอ็ม จะเป็น แอล สาม นะครับ สามารถดูความละเอียดสูงสุดได้ที่ เอช ดี เท่านั้นนะครับ ผมจะไม่สามารถดู หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้ แต่ก็รองรับการการตัว Hardware Codec ทั้ง วี พี เก้า ทั้ง เอ วี ซี นะครับ ผมก็แอบเสียดายเหมือนกันเนาะที่มันไม่มีตัว เอช ดี มาให้สำหรับ Netflix ซึ่งก็หมายถึงแอปอื่นๆที่เป็นแอปสตรีมมิ่งด้วยนะครับผมแต่สมมุติถ้าคุณดู YouTube พวกนี้นะครับ ที่เขาไม่ได้จำกัด ดี อาร์ เอ็ม ก็สามารถดูได้เลยนะครับ ก็ขอสรุปเลยนะครับกับเจ้าตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้ Lenovo ตัว หนึ่งร้อย เอส เนาะครับผมตัวนี้ที่ชอบนะครับก็คือเรื่องสีสันทำได้ดีมากนะครับ แล้วก็ไซส์ที่แบบพกพาสะดวกสุดๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวระบบต่างๆทำมาดีนะครับ เรื่องเสียงเรื่องอะไรพวกนี้ผมลองเอาไปใช้งานจริงดูหนังดูอะไรเนี่ยโอเคเลยนะครับผมที่ผมติดนะมีแค่ สอง เรื่องนะครับ ก็คืออย่างแรกก็คือตัว ดี อาร์ เอ็ม นะครับที่เป็น แอล สาม เนาะถ้าเป็น แอล หนึ่ง ดู เอช ดี ได้จะเจ๋งมากเลยนะครับแต่ถ้าใครซื้อไปเน้นดู YouTube เน้นดูหนังที่เป็นไฟล์ดาวน์โหลดมาต่างหากนะครับผมหรือว่าเน้นต่อกับคอมอะไรพวกนี้นะครับผมผมว่าตัวเนี้ย work เพราะว่าภาพที่เขาให้ผมว่ามันดีแบบใน rate ราคาเนี้ยผมว่ามันดีมากๆนะครับแล้วก็เสียงก็ทำมาได้ดีด้วยนะครับผมใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับแล้วก็ถ้ามี YouTube Shopping เดี๋ยวผมใส่ YouTube Shopping ให้ด้วยครับผมวันนี้ก็ลากันก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับกดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ